เริ่มเลย
ไฟสูง
กี้เปิดไฟสูงเลยลูก เออนั่นแหละ ไฟสูงเลยทีเดียวเลยลูก ไป
เออเออ
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป
ก้อนหินหินหิน หิน
โอ้
หิน
ใครเอาหินมาวางไว้วะ ใครเอาหินมาวางไว้ ระวังนะลูกเอาครับ มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น อะไรนะ
ยังไปไหน เพราะว่าไฟนี่มันน้อย
เอากินได้แล้ว เอาลูก
ไปยัง
ไปก่อนเลยเต้ กินตามไป ไปเว้ย ไปเว้ยไปเลยกี้ไป ไปตามไป ไป ไป
ไล่มาเลย
ไปเลย วู้ ไป โย่ไปเลยเลี้ยว ไปขึ้น ไปเลี้ยว
อ้าย
เลี้ยวเลยไป โคตรมันเลยไปลูกไปเลี้ยว โค้ง ไป ไปเลย ไปเลี้ยวเลยไปไปตรงไป
โอ้
ไปเลี้ยว
เลี้ยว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 
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
โอ้
ว้ายเลี้ยวกี่เลี้ยวกี่เลี้ยวกี่เลี้ยว ไป ไปเลยลูก ไป ไปโน้มไปโน้มเลี้ยวเลี้ยวหักเลย เลี้ยวหักเลยไป วู้ วู้
เสียว
ไปขึ้นเลย
เออ
เอ้ยอุ้ยเฮ้ยแต่มันกระตุกจริงว่ะ มันกึดกึด
มึงเลี้ยวแคบจังเลย
ตรงโค้งไป
มันหยุดอ่ะ
เออ โอ้ย เฮ้ย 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 ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป
เขาไม่ขี่ตอนนี้
ไปขึ้นไปเลย
ไม่ไหว
ขึ้นไปเลย
จักรยานไม่ไหว
ไม่ไหว ไป
ไปไหนวะเนี่ย
ไปเลย ไปลมหน้าไปเลยสุด
เลือกหลัง
ๆลมหน้าเยอะๆลูก ไปเลี้ยว ไป ไปขึ้นไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นตรงไปเลย
เฮ้ย
ไปเลย ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย ชัว วู้ ไป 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 วู้ เฮ้ยไปเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เฮ้ย
วู้ขึ้นเลยขึ้นไป ว้า ไปเก้ไป ไปเลย มาเลยลูก เฮ้ย ว้าว เออ
โอ้
ไป เลี้ยวไป
โอ้
เฮ้ย
มาแล้ว
วู้ เลี้ยวไป วู้ ไป ไปเลยครับไปเลย
โอ้
ไป ว้าว ไป ตามไปมาตามอยู่ มาตามอยู่ มาเลยลูกไป
ไปนู่นแล้วน่ะ
ไปเลย เฮ้ยหลุม ไปเลยไม่เป็นไรตามไป
โอ้ ปวดหลัง
ปวดหลังใช่ไหม
พักก่อนนะ
พักก่อนเดี๋ยวลูก
หลังนี่ เอ็นเยอะมากเลย
หนูใส่เท้าไปข้างหน้าอีกถ้าเอ็นเยอะหนูใส่เท้าไปข้างใน
โอเค
ใส่เท้าไปข้างหน้าเยอะๆลูกใส่เท้าไปข้างหน้าอีกลูก
อะไรอ่ะ
เออมันจะได้ไม่ต้องเอ็นเยอะ ไป ไป ยาวไปเลย
หายไปแล้ว
ยาวไปเลย ไป ไป ไป
ไป
ไป ลงไป ไปครับ ไปเลยครับ
ว้าว
ว้าว ไป เลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
โอ้
เลี้ยวเลยโอเคเยี่ยม
โห
โอ้ย ขึ้นไป
เฮ้ย
เอาตอนนี้ลงได้ลงได้ ขึ้นได้ลงเลยลูกได้ไหมลงได้ไหมได้ได้ได้ ฮึบ โอเคเยี่ยม ไป ว้าว ไป ไปเลยลูกไป
โอ้
เดิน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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย วู้ วู้ ไป ไป
หมดแล้วที่เอาตรงนี้มา
ไปเลยครับไปเลย ไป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 เลยไปเลย ว้าว ไป ลงไปเลย ไปเลยครับ เฮ้ย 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 ว้าย เกือบหลุดของ โอ้ยเกือบระวังไม้ ระวังไม้ ไป
วิ่งเลย
ไป จับไปเลยไป
ยัง
ไปครับ ปวดหลังก็เอ็นหลังก่อนลูก ไป ฮึบ ไปต่อเลย
โอ้ยมาทำไมเพื่อนใช่ไหม
ฮึบ สุดยอดเลยลูกไป ไปครับไปตามไป ไป ระวังระวังระวังเลี้ยว
โอ้ย
เว้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยเลี้ยว ชู ไป ไปครับ ไปดิครับ ก็ไปดิครับ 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 วืดวืด วืด ทางนี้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 
เบรกไม่ถูก เดี๋ยวได้เฉย
เลี้ยวเลยไป ไปโอ้เลี้ยวหักศอก ไป เฮ้ยโอ้ ไป เต้ไม่ตั้งเร็วเกาะขบวนกันไปจะได้อยู่ในเฟรม ไป ไปเลยลูกโน้มโน้มไปเราไปเลี้ยวเลี้ยวโอเคเยี่ยม ฝึกเลี้ยวแคบลูกเลี้ยวแคบด้วยไป สุดยอดไป ไปลูกไป
อะไรวะเนี่ย
โอ้แม่งเลี้ยวยังไงวะเฮ้ยเลี้ยวแคบยี่เลี้ยว
โอ้ยโคตรยาก
จับ
เอ้ยเอ้
เอ้ย
ยแม่งทำมาเหี้ยอะไรวะ ว้า ทำกี้ แม่งทำมา
ไหนลงอ่ะ
เอ็นหลังก็เออเอ็นหลังกันเออ เอ็นหลังกันเออ ต้นมันต้นมัน ไป อะไรครับ ไป ไปเลยลูก ไปเลยครับ เอ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยเลี้ยว ว้าวไปเลี้ยว ไปเลยครับ โคตรมันเลยไป ไป ไป ไปเลยที่ไว้วันนี้มันลงทางเทวไป ปึ๊บ ปึ๊บ
น้ำอีกน้ำอีก
ไประวังต่อระวังต่อกี้ระวังต่อลูก ระวังต่อระวังต่อ เฮ้ยตอนนี้ไม่มีใครออกเลยเต้เนาะ ไป ไปไปไฟฉายส่องเลยลูกไฟฉายส่องด้วยไป เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยแมลงแมลง โอ้โหโอ้กระเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้งกระเด้งกระเด้งระวังรถเข้าเรือไป ไป วู้ฮะ
ต่อได้ป่ะ
ต่อเลยเดี๋ยวพักก่อนก็ได้มาไหนนี่ก่อนกี้มาพักก่อนลูก เดี๋ยวกี้พักก่อนกี้ปวดหลัง กินน้ำไหมเอาให้
ยาติดล้อฟ้า
ยาติดหรอ โอ้
ไปหลังใช่ไหม
พักก่อนลูกพักก่อนพักกินก่อนนะ เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยมันบนไปนู้นวะไปขึ้นนู้นลงนู้นแน่เลย
เราเคยมาแล้วจำได้ เรา
มันไม่ให้ลงแล้วกี้มันไปลงให้นู้นไปลงนู้นไป ไปอันนี้ ไปลงนู้น
ตรงไหนอะ
ไปลงตรงนู้นลงตรงนู้นไปไปไปกี้ไป เต้มันให้ลงนู้นว่ะ เต้มันให้ลงนู้น
ลงนี้ลงนี้
ไม่ลงแล้วเห็นไหมน่ะ ไม่มีรอยแล้วมันให้ลงนู้น
เออว่ะ
เต้ดูข้างหน้านู่นน่ะ นู่นนู่นไป ยังเปลี่ยนลาย
นี่ไงนะ
เออไปงี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยไม่ใช่มันมานี้ดีกว่าเต้ มันมานี้ นี่มันขึ้นไปเมื่อกี้มันอ้อมมานี้ ไป ไปแล้วเว้ย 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 ไปแล้วเว้ยไป เลี้ยวไปกี้เลี้ยวไปตัวโค้งแล้วไปเลยหมูโคตรมันเลย โอ้เด็กอายุ10 ขวบเล่นล้อเดียวครับไป ไปกี้ระวังเลี้ยวระวังโค้งไป ฮึบโอ้โหสุดยอดเลยครับไปโค้ง วู้ วู้ โค้งสวย โค้งสวย โค้งสวยโค้งสวย ไป เฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยรอดรอดรอดฟ้าไม่รอด ฟ้าไม่รอด ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมาตามไปเลย วู้ เฮ้อ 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 ไปเลย ไป วู้ ไปเลยลูก เลี้ยวโค้งเลข8วู้
ยาวไกล
ไปโอ้โหทำโอ้ใจร้ายเหลือเกิน โอ้โห โอ้โหมันใจร้ายเหลือเกินมันทำทางมันใจร้ายมาก
จักรยานไม่ใช่ล้อเดียว
ใจร้ายจริงๆเลยไป ไปมิดไนครับมิดไนมิดไนครับไปโอ้โห ว้าว ว้าวไปเร็ว ไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป กี้เจอตัวนี้ ยอม เอ็นหลังเอ็นหลัง
ก็ลงไม่ได้
เอาลงไปก่อนลงไปก่อนเอาลงไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ไป โค้งเลยว้าย ว้าย ว้าย ว้ายไปยี่ไปลงไปลงไป ไป
โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
นี่เลยเลยนั่นแหละลงไปเลย โอ้ เออ ไป ไป ไปเลยลูก เฮ้ย เฮ้ยไป วู้ไป ไปครับไป ไป ไปเลี้ยวไป เลี้ยวไป อัดไปเอาเลี้ยวซ้าย ว้าวโอ้โหสุดยอดเลี้ยวขวา ปุ๊บไป
ว้าย
ไปเลย ไป ว้าว ไปครับไปไปต่อเลย เอาเลี้ยวโค้ง โค้ง โค้งเลยโค้งเลยไป ไปโค้งไปเรื่อยๆเลยลูก ไปตามโค้งไปตามทางไปเลยไป ไป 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 ไปเลย โอ้ โหโคตรมัน
พักก่อนพักก่อนเอาพักก่อน
กินน้ำกันลูกกินน้ำก่อน
ยัง เป็นไงกี้
ไอ้กี้เครื่องร้อน กี้หมดแรง กี้หมดแรง หนุ่ยไม่ต้องถือไฟฉายน้องกี้เนาะ
ทางยากกว่าเดิมเยอะนะ
มันทำแบบเลี้ยว
คือแบบได้สลาลมเลยอะ
ไฟฉายถือไว้ลูก
เดี๋ยวค่อยถึง
กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน
ท่านหมดแรงเลยเหรอกี้
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงดูนะ แต่เขาชอบเหนื่อยที่ชอบ
นี่แหละตอนนี้ก็สบายแล้วพ่อทั้งลูกแล้ว
ก็ดูดิเขาขี่คล่องแล้ว
เมื่อกี้นี่ใช้เป็นกลาง
ไหน
จังหวะผมอะจังหวะบิดปั๊บหน้าทิ่ม
มันต้องใช้เป็นแข็ง
แต่วิ่งทางเรียบไงวันนั้น
อะไรลูก
กินน้ำไหม
ยังไม่กินหรอกไม่กินเดี๋ยวเลย เดี๋ยวไฟหลุด
แบตหมดเหรอ
ไม่หมดหรอก
แบตมันไม่ดี
เดี๋ยวยัง
โอ้โหมีเพลงฟังด้วย พร้อมยังลูกพร้อม
ไป
ไป ไป ไปลูกไปเลี้ยวโอ้โหสุดยอด ไปเลี้ยวเลยปึ๊บระวังต่อ